สวัสดีครับพี่น้องครับ ออโบพาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ขึ้นมานั่งห้างแล้วนะครับ แต่ว่า โอ้เห็นปลาชะโดตัวหนึ่งครับ แต่ว่าน้ำขุ่นนะครับ น้ำขุ่นแห้ง เห็นปลาชะโดตัวหนึ่งว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ปลาชะโดยามน้ำขุ่นนี่ยามหนาวนะครับ มันจะขึ้นมาฟู ฟูเบิดตัวเลยนะครับ เอาไปใช้แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งก็ได้ พี่น้องลางคนเขาเบิ่งคลิปเพิ่นบอกว่า อั่น เข้าใจว่ายามหนาวนี่ปลาสิบ่เข้าพุ่ม คือมันก็เข้าอยู่นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นฟูเบิดโตเลยเพราะว่าอากาศมันหนาว อากาศมันหนาวมันสิฟูขึ้นมาเทิงผิวน้ำเอาความอบอุ่นนะครับ เอ้าเมื่อกี้นี่เห็นมันขึ้นอยู่ตรงนี้ ขึ้นเบิดโตเลยเด้อพี่น้อง เห็นมันขึ้นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี่ แต่ว่ามื้อนี้น้ำขุ่นครับ เพิ่นสูบน้ำออกมาจากไร่นามาลงหนอง พู้นพู้นพู้นแจพู้นพี่น้องแจพู้นแจพู้น แจนั่นครับพี่น้องขึ้นแล้วครับ ถ้าเป็นแบบนี้เฮาก็สิยิงยากนะครับ เพราะว่าน้ำมันขุ่นแล้วเดะ เพิ่นสูบ เพิ่นคาดนา เพิ่นสิเฮ็ดนาปรัง เพิ่นคาดนาแล้วเพิ่นละสูบน้ำออกมาครับพี่น้องครับ พอเพิ่นสูบน้ำออกมาปุ๊บแล้วนี่ มันละเฮ็ดให้บ้องยิง โอ้โอ้ขึ้นมาสองสาม ขึ้นมาสามครับพี่น้องครับ โอ้โอ้ยหันกล้องบ่ถูกทาง ขึ้นมาสามเลยนะครับ พี่น้องครับเมื่อกี้นี้ครับ ไซส์เดียวกันเบิดครับไซส์โลกว่าครับ ขึ้นมาสามตัว ตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่เทิงนะครับ บ่ฮู้ว่ากล้องเห็นบ่ ตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่เทิงนะครับ ปลายามหนาวมันขึ้นจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เอ้ากล้องคือจั่งบ่เห็นปลาวะ นี่ครับ นี่ครับตัวปลานะครับ นี่ครับตัวปลา มันขึ้นฟูเบิดโตเลยนะครับ นะครับ ใส่ประมาณโลนึงนะครับ โลกว่าอยู่ตัวนี้สิยิงอยู่นะครับ อ้าว กล้องก็ยังบ่เห็นปลาอีกแล้ว นี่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  มันฟูอยู่จังซี่นะครับ ยามหนาวมันจะฟูจังซี่ เห็นบ่ นั่นตัวปลา ยามหนาวมันจะฟูจังซี่นะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นมันสิขึ้นมารับไออุ่น ตัวนี้ยิงยิงนะครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่ โลกว่าอยู่สิยิงอยู่ เดี๋ยวเก็บกล้องก่อนครับ บ่ทันมีอันติดโทรศัพท์ใส่กับปืนนะครับ นั่น ให้พี่น้องเบิ่งปลาอีกจักรอบหนึ่งก่อน มันหายใจแล้วมันก็ฟูอยู่จังซี่เลยนะครับ นี่ครับ นี่นี่ครับตัวปลาครับ หัวมันสอดออกจากนี่แหละ นี่นี่นี่ หัวมันสอดออกมาฝั่งนี้แหละ อันนี้มันเอาหลังเอาขี้หลังฟูวิดน้ำเลยนะครับ ฟูลอยอยู่ซื่อๆนะครับ ผมก็จะหาผองยิงอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บกล้องก่อนครับ มันบ่ลงเลยนะครับ มัน มันบ่เห็นคนมันจะฟูอยู่จังซี่นะครับ นั่งเบิ่งมาเวลาสักระยะหนึ่งเลยล่ะ บ่เห็นมีตัวใหญ่มา คือสิมีแต่รุ่นเดียวกันนี่ครับ ใหญ่ ใหญ่สุดกว่าหมู่ก็สิพอส่ำนี้แหละ เออ สิลองยิงอยู่ บ่รู้ว่าจะยิงได้บ่ เพราะว่ามันเข้ามาอยู่ก้นโพดนะครับ ตัวนี้มันอยู่ก้นโพด เอ้อ ว่าสิลองยิงบ่คือค่อยลงแล้ว เอาถ้ามันมารอบใหม่ก่อนครับ มันค่อยจมกระโตลงไปแล้ว ยังเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าค่อยจมลง จมลง จมลงเทื่อละน้อยแล้ว โอเคครับ ปลายามหนาวสิเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ มันจะเข้ามาฟูอยู่บ่องเก่าจังซี่นะครับ ยังเห็นอยู่เด้ เป็นเงาๆดำๆนี่ยังแม่นปลาอยู่เด้นี่ โอเคครับผม ยิงแล้วนะครับ ยิงแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวนี้จอบเบิงนะครับ คนละโตนะครับ กับตัวที่ขึ้นมาฟูนะครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่ ประมาณโลเจ็ดโลแปดน่าจะได้อยู่ครับตัวนี้ครับ โลแปดถึงสองโล คิดว่าจังซั่นนะครับ นี่ครับ ยิงแล้วตัวหนึ่งนะครับ โลแปดถึงสองโลน่าจะได้อยู่ตัวนี้นะครับ เอาเดี๋ยวเก็บปลาแล้วก็จอบเบิ่งอีกตัวใหม่ครับ เพราะว่าเห็นมันเข้ามาหลายตัวอยู่เด้อครับ เข้ามามื้อนี้สี่ตัวน่าจะได้สี่ตัวได้อยู่นะครับ ใส่ส่ำนี้มันพอยิงอยู่ครับ ใส่ส่ำนี้ ใส่โลแปดสองโลนี่ครับ ถือว่าใหญ่ก็พอสมควรอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บปลาครับผม ครับพี่น้องครับ เปลี่ยนแผนนะครับ บ่ได้เอาขึ้นมานะครับ นั่น ล่ามไว้ครับ ล่ามไว้ ล่ามไปล่ามมามันไปเกาะ เกาะง่าไม้ เกาะเครือไม้แล้ว ล่ามไว้ซะก่อนครับ ถ้าเบิ่งหมู่มันซะก่อน เผื่อมันมีตัวใหญ่เข้ามาจั่งเอาเทื่อเดียวนะครับ ล่ามไว้ซะก่อนนะครับ ผมขึ้นมาอยู่เทิงหัวมันครับ มันสิยิงยากแหน่จักหน่อย มัน มันสิยิงลงตรงๆนะครับ บางเทื่อก็ ถ้าบ่ระวังก็ลูกมันโดดออกแต่รางก่อนนะครับ ว่ามันยิงลงตรงนะครับ จอบปลากันอีกครับผม ย้ายหมายมาหมายกอไผ่ครับพี่น้อง หมายนั่นได้ตัวเดียวนะครับ ย้ายมาหมายนี้มาเห็นปลากระสูบใหญ่ นี่ครับพี่น้องครับ ได้แต่เกล็ดครับ เอาบ่อยู่ครับ ปลากระสูบใหญ่นะครับ เกล็ด เกล็ดส่ำโป้มือนี่ครับ มันอยู่น้ำลึกนะครับ แล้วก็กะยิงลงไปน้ำลึกเลย ยิงแบบกะเอานะครับ บ่อยู่ครับ ถืกอยู่บ่อยู่นะครับ ได้แต่เกล็ดมันมา เอา ดึงก็บ่ออกครับ เกล็ดก็ได้ นี่ครับ เกล็ดส่ำโป้มือนี่นะครับ นี่ครับ เห็นปลากระสูบก่อนแล้วยิงปลากระสูบนะครับ ได้แต่เกล็ดครับ โอ้ ปลาโดน้อยมาส่องเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ปลาโดน้อยมาส่องเบิ่งนะครับ ว่าเสียงหยัง เห็นแต่ตัวน้อยเนี่ยนะครับ ปลาโดก็ได้ ก็เลยเห็นว่าแม่นปลากระสูบเข้ามาเป็นดำๆเงาๆเข้ามา ก็เลยยิงเพิ่น ได้แต่เกล็ดพี่น้องเอ้ย บ่ได้กิน <laughs> เอาครับผม